สวัสดีค่ะ ชาว Playtogether นะคะ วันนี้เราจะมาบอกพิกัดไดอารี่ 13 เล่มกันนะคะ จะได้ทั้งหมด 13 อัญมณีค่ะ ในส่วนพิกัดแรกนะคะ อยู่ตรง World Tour เลยค่ะ ตรงกระเป๋าเดินทางนะคะ ไดอารี่อยู่ข้างๆนี้เลยค่ะ พิกัดที่ 2 ค่ะ ให้มาเดินด้านข้างแฟชั่นมอลล์นะคะ ฝั่งตรงข้ามถังขยะจะมีที่นั่งอยู่ แล้วจะมีไดอารี่ทิ้งไว้ค่ะ ตรงข้างเก้าอี้สีน้ำตาลนะคะ พิกัดที่ 3 นะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆกิจกรรมเลยค่ะ น้องที่เป็นผมสีบลอนด์สว่างนะคะ ไดอารี่ค่ะ จะอยู่ข้างๆลำโพงและกีตาร์สีชมพูเลยค่ะ ที่วางไว้ค่ะ พิกัดที่ 4 ค่ะ อยู่บริเวณตรงน้องซาลีน่าเลยค่ะ ตรงโต๊ะที่ใต้โต๊ะทำงานน้องนะคะ พิกัดที่ 5 นะคะ เขาจะอยู่บริเวณข้ามบันไดขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ทางด้านซ้ายมือสุดเลยค่ะ พิกัดที่ 6 นะคะ ให้มาที่เวทีกลางแจ้งริมหาดนะคะ ตรงบริเวณน้องกระต่ายสีชมพูนะคะ จะมีไดอารี่วางอยู่บริเวณนั้นค่ะ พิกัดที่ 7 ค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกระต่ายสีชมพูเลยค่ะ เก้าอี้นอนสีแดงตรงริมหาดเลยค่ะ จะมีไดอารี่อยู่ค่ะ พิกัดที่ 8 ค่ะ อยู่ในโรงเรียนค่ะ ตรงห้องดนตรี ตรงหน้าเวทีห้องดนตรีนะคะ ทางด้านซ้ายเลยค่ะ ต่อไปพิกัดที่ 9 ค่ะ ในพลาซ่าตรงสนามเด็กเล่นค่ะ พิกัดที่ 10 ค่ะ ในพลาซ่าเวทีหน้าออดิชั่นค่ะ พิกัดที่ 11 ค่ะ ในพลาซ่าบริเวณเก้าอี้นั่งเชียร์ที่สนามบาสเกตบอลนะคะ พิกัดที่ 12 ค่ะ ดาวทาวค่ะ อยู่ร้านเสริมสวยชาโฮมบิวตี้ซาลอนนะคะ อยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ แล้วด้านหลังเคาน์เตอร์ก็จะมีชั้นวางหนังสือค่ะ สุดท้ายพิกัดที่ 13 ค่ะ บริเวณหน้าชิงช้าสวรรค์ค่ะ ตรงข้างน้องหมีเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะสำหรับ Playtogether นะคะ คนไทยค่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะ